เวลาเราจะพูดถึงคีรีชัยยามะแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเปรียบไปก็เสมือนป่าชุมชนนะครับเทศบาลนครเชียงรายเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญว่าจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวและก็นำมาซึ่งรายได้ของพี่น้องชาวเชียงรายมากขึ้นมากขึ้นนะครับคีรีคีรีชัยยามะเนี่ยก็เป็นโมเดลหนึ่งนะครับที่เทศบาลนครเชียงรายร่วมกับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยนะครับว่าเราจะพัฒนาอย่างไรดีนะครับเพราะทางหนึ่งต้องยอมยอมรับว่าสังคม ประเทศไทยตอนนี้ผู้สูงอายุมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันการที่จะให้ความสำคัญการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติสวยๆโดยเฉพาะป่าไม้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับฉะนั้นการที่เราจะหล่อหลอมทุกเรื่องเนี่ยมาไว้ที่เดียวกันนะครับเพื่อจะให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาและก็เก่งกว่าพวกเราในวันนี้เนี่ยนะครับคีคีรีชัยยามะเนี่ย จึงเป็นโมเดลหนึ่งนะครับที่เทศบาลนครเชียงรายเนี่ยได้มีโอกาสทำงานร่วมกับสภาพัฒน์และก็ทางใจกล้าของญี่ปุ่นนะครับว่าเราจะมีรูปแบบการพัฒนา คีรีชัยยามะอย่างไรทางที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับพี่น้องเยาวชน นักเรียนนะครับที่เราจะพัฒนาเป็นที่ฝึกที่อบรมและก็ให้รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเด็นที่สองนะครับก็คงจะเป็นที่ผ่อนคลายและก็นำผู้สูงอายุซึ่งเปรียบเสมือนปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะครับมาขยับขยายมาเล่าสู่กันฟังถึงน้องๆเยาวชนจากรุ่นไปสู่รุ่นอย่างสวยงามอย่างไรเพื่อทำให้ความเป็นล้านนาวัฒนธรรมสมุนไพรสิ่งที่เกี่ยวข้องเหล่านี้จะถูกหล่อหลอมรวมมานะครับและประเด็นที่สามเนี่ยก็ถือโอกาสพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลางเมืองนะครับเป็น ป่ากลางเมืองของนครเชียงรายซึ่งตรงนี้วันหลังเราก็จะมีสกายวอล์กนะครับซึ่งทำให้คนที่มาเยี่ยมชมมาไหว้พระ นะครับแล้วสามารถเดินชมธรรมชาติอาจจะมีต้นไม้อายุนับเป็นร้อยๆปีและอาจจะมีต้นไม้ที่เราเรียกว่าต้นยวนผึ้งผึ้งสามารถทำรังทีหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นห้าสิบรังร้อยรังสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามซึ่งมีคุณค่าเหมาะแก่การรักษาและถ้าเทศบาลนครเชียงรายสามารถพัฒนาคีรีชัยยามะเนี่ยร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายและก็เสริมสร้างให้เกิดความแข็งแกร่งกับเยาวชนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านี่คืออนาคตของเชียงรายครับการที่มาคีรีชัยยามะสิ่งหนึ่งที่จะสัมผัสได้คือต้องมองว่าพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยนะครับป่าที่อยู่กลางเมืองเนี่ยนะครับพวกเราสามารถดูแลรักษาได้ด้วยชุมชนนะครับด้วยคณะสงฆ์บนความร่วมมือของทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับคีรีชัยยามะจึงดำรงอยู่ได้ตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงปัจจุบันครับ แอเรียตรงนี้นะครับคือชุมชนดอยสะเก็นและเราก็มีวัดที่อยู่เชิงเขาเนี่ยนะครับเรียกว่าวัดคีรีชัยนะครับเราได้ประชุมกับพี่น้องชุมชนว่าถ้าเราอยากจะสร้างความเก๋นะครับความชัดเจนของแหล่งท่องเที่ยวใหม่เนี่ยเราควรจะมีชื่อที่มันสอดคล้องถึงวิธีคิดนะครับคีรีชัยยามะก็เลยเป็นรูปแบบหนึ่งที่นำภาษาไทยเนี่ยมารวมกับภาษาญี่ปุ่นนะครับว่าเพราะว่าในภาษาญี่ปุ่นคำว่ายามะเนี่ยแปลว่าภูเขานะครับก็เลยนำคีรีชัยยามะเนี่ยมาเป็นโมเดลนะครับและส่วนหนึ่งผมคิดว่านอกจากพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยเราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะพยายามทำพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบที่เรานำความคิดที่พี่น้องประชาชนชาวญี่ปุ่นเขาดำเนินการมาเนี่ยนะครับเราจะมาต่อยอดที่เชียงรายครับ